สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมที่ชมไลฟ์ของ Facebook JJ Mall อยู่ณตอนนี้นะคะ วันนี้เราก็มีร้านค้าที่เราอยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ แฟนเพจได้รู้จักกันนะคะว่า JJ Mall มีสินค้าอะไรน่าสนใจน่าติดตามน่ามาจับจ่ายใช้สอยกันบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Bangkok ชาวบางกอกนะคะ ซึ่งมีของที่ระลึกของชำร่วยวัตถุมงคลแปลกตาหรูหรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญในวันนี้ที่เรามาก็คือของเล่นวันวานนะคะ ที่จะทำให้คุณหวนระลึกถึงในอดีตหรือว่าในปัจจุบันก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นของเล่นไม้ที่อาจจะ ตามหาได้ยากนะคะ ไม่ค่อยมีขายที่ไหนนะ มาที่นี่เลย JJ Mall ห้อง G77A นะคะ และอีกห้องหนึ่งคือ G20 G24 นั่นเอง สังเกตง่ายๆก็คืออยู่ใกล้กับเซเว่นเซนนะคะ วันนี้เรามี ผู้ให้คำแนะนำสินค้านะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่เล็กมาแนะนำสินค้าบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีสินค้าอะไรบ้างพี่เล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะพี่เล็กก็จะเป็นคนขาย อยู่ที่ร้านชาวบางกอกนะคะ เดี๋ยวให้พี่เล็กแนะนำเลยดีกว่าว่าสินค้าที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ มีอะไรกันบ้าง อย่างที่มือพี่เล็กคืออะไรเอ่ย
อันนี้คือ แบกกามอนค่ะ มี4ไซส์นะคะ
เห็นว่ามีหลายขนาดนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเล่นกันบ้างแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะหาซื้อที่ไหนเป็นเกมไม้แบบนี้นะคะ ก็มาดูได้ สินค้าถัดไปเป็นอะไรเอ่ย
อันนี้คือ
กุ้งแอบเห็น
หนังสติ๊กนะคะ
หนังสติ๊ก โอ้อันนี้คือแบบว่า สมัยเด็กๆใช่ไหมคะ ตาม ทุ่งนาตามแบบว่าชนบทหน่อย ตามต่างจังหวัดนะคะ ก็จะเล่นกัน อันนี้ก็คือมี สองสีให้เลือกมีตามสีแบบลายไม้นะคะ ของเล่นถัดมาที่กุ้งเห็นแอบมีหมากรุกสากลด้วยใช่ไหมคะ อยู่ด้านหลังตรงนี้พี่เล็กแนะนำหน่อยว่ามีกี่ขนาดมีกี่ไซส์ยังไงบ้างคะ
อันนี้ หมากรุกสากลนะคะ มีทั้งหมด4ไซส์ค่ะ
ไหนให้พี่เล็กลองหันหน้าให้คุณผู้ชมได้ดูหน่อยได้ไหมคะ ว่ามียังไงบ้าง อันนี้นะคะก็จะเป็น แบบอันเล็ก
ค่ะอันนี้
แบบที่พี่เล็กถือก็จะเป็นอันใหญ่ขึ้นมาหน่อยกับอันถัดมาไซส์จัมโบ้นะคะ
แล้วก็จัมโบ้ค่ะ
หรือว่าจะอยู่ที่ด้านหลังก็คือตรงนี้ที่พี่เล็กชี้ค่ะ แล้วถัดมา เป็นอะไรเอ่ย มีหมากรุกฝรั่งแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมีหมากรุกไทย หมากรุกไทยนี่มีขนาดยังไงบ้างคะ
อันนี้คือหมากรุกไทยนะคะ
มีหนึ่งค่ะ ค่ะ
มี1ไซส์ค่ะ
มีหนึ่งไซส์นะคะ ใครที่ อยากเล่นหมากรุกไทยนะคะ ก็เชิญได้เลย ถัดมานอกจากมีของฝรั่งแล้วของไทยแล้ว อีกหนึ่งชิ้นที่กุ้งเห็นหน้าตาคุ้นๆ อย่างที่แบบเห็นในหนังจีนกันเยอะๆเลยนะคะ อย่างโจชิงฉือใช่ไหมคะ พี่เล็กเคยดูไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้คือ
หมาจงค่ะ
หมาจงนะคะ หรือว่าที่เรารู้จักในชื่อภาษาไทยคือไพ่นกกระจอก
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ร้านมีกี่แบบคะ
อันนี้ไพ่นกกระจอกอันนี้มี2แบบนะคะ อันนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ค่ะ
แบบด้านหลังนะคะ ซึ่งเขาจะแตกต่างกันตรงที่ลวดลาย
ลวดลายค่ะ
ของไพ่ของตัวไพ่นะคะ
ของตัวไพ่ค่ะ ค่ะ
ถัดมาแถวต่อไปให้พี่เล็กแนะนำสินค้าต่อเลยค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือ
แมงมุมค่ะ
ตัวแมงมุมนะคะ ด้านหลังที่เห็นก็จะเป็นสีน้ำเงินกับสีแดง
ใช่ค่ะกับสีแดงนะคะ
ที่มือพี่เล็กก็จะมีสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะคะ ก็แล้วแต่ว่า คุณผู้ชมนะคะจะชอบ สีไหนนะคะ ก็เลือกกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้กูเห็นเป็นโอเทโร่
อันนี้คือโอเทโลค่ะ มี2แบบนะคะ
มี2แบบให้เลือกนะคะสำหรับใครที่เคยเล่นนะ
ค่ะ
ก็มา ดูกันได้นะคะ มีแบบไซส์มินิพกแบบพกพาง่ายๆนะคะ แล้วก็แบบใหญ่ขึ้นมานิดนึงค่ะ นอกจากนี้มาของเล่น เหมือน ไวเลสน่าจะแบตหมด ค่ะถัดมานะคะ ของเล่นเป็นขุนแผนนะคะ ซึ่งจะมีเป็น3แบบใช่ไหมกุ้งแอบเห็น
ใช่ค่ะ ขุนแผนมี3แบบนะคะ
คุณ
มีเล็กกลางใหญ่ค่ะ
มีเล็กกลางใหญ่นะคะ ค่ะ ถัดมามีอะไรบ้างคะ อันนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็น OX แบบที่เราเห็นกันทั่วไป แต่ที่พิเศษเลยก็คือที่ร้านมีแบบ
3มิติค่ะ
3มิตินะคะ ให้ได้เล่นกันแบบสนุกสนุกเลยค่ะ แล้วก็3มิตินี่เห็นบอกว่ามี2ขนาดด้วย
ใช่ค่ะ มีเล็กกับใหญ่นะคะ
ค่ะ แล้วถัดมาค่ะ เกมบันไดงูในแบบของไทยๆนะคะ เห็นอุ้ยมีแบบให้เลือกเยอะแยะเลย
บันไดงูเราจะมีหลายขนาดนะคะ หลายรูปแบบค่ะ
นี่แล้วก็คือแต่ละรูปแบบก็ไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นแบบกลมๆมา
อันนี้แบบ
แบบอันเล็กๆมินิมินิ
สำหรับเด็กค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็แบบว่า
ใช่ค่ะแล้วถ้ามา จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย
จะเป็นไซส์ใหญ่หน่อย มาดูกันได้นะคะ ถัดมาค่ะมีอะไรเอ่ย มี อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
อันนี้คือลูโดค่ะ
ถัดมามีลูโด
เราจะมี3ไซส์นะคะ
ค่ะ มี3ไซส์ให้ได้เลือกกันแล้วแต่ละอย่างก็จะมีรูปร่างหน้าตา สักครู่นะคะเดี๋ยวโอเค ค่ะ ถัดมาจากลูโดมีแบบ เป็น
อันนี้คือโซโดกุค่ะ
โซโดกุนะคะก็อันนี้สำหรับใครที่ชอบแบบเรียงเลขนะ
ค่ะ
เราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะผู้ที่ใช้คณิตคิดเร็วนะคะต่อไปเป็นหมากรุกจริง อันนี้ก็จะมีแบบว่าทั้งกล่องใหญ่กล่องเล็กเลยใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ค่ะอันนี้ มีกระดานในตัวนะคะกล่องใหญ่ส่วนก็อันเล็กนี่จะเป็นแผ่นไม้แผ่นกระดาษให้ค่ะ
อ๋อถ้าคือเป็นอันเล็กจะมีแผ่นกระดานอยู่ข้างในกล่อง
เป็นกระดาษค่ะ
นะคะ เป็นแผ่นกระดาษที่เป็น
ใช่ค่ะตัวเล่นใช่ค่ะตารางค่ะ
ตารางเล่นใช่ไหมคะอยู่ข้างใน
ส่วนถ้าเป็นแผ่นใหญ่ด้านหลังเราจะเป็น ตารางแล้วก็เป็นกล่องเก็บ
เก็บไว้ได้พกพาสะดวกนะคะ
ค่ะ
ถัดมามีเห็นมีดาวกระจาย อันนี้ ดาวกระจายรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนคะพี่เล็ก
อันนี้ดาวกระจายนะคะอันนี้สำหรับเล่น6 คนค่ะ
ก็คืออันนี้ดูมุมเอาใช่ไหมคะว่า
ใช่ค่ะอันนี้อันเล็กนะคะสำหรับเล่น2 คนค่ะ
อันนี้ขนาดเล่น2คนก็คือถ้าใครครอบครัวเยอะคนเยอะก็เอาไซส์ใหญ่ไป
ดาวกระจายมีหลายขนาดนะคะมีเล็กกลางใหญ่ค่ะ
อ๋อ ไซส์ใหญ่แล้วก็มีอันแบบอันเล็กกลางใหญ่ด้วยนะคะ แล้วแต่ขนาดพกพา ต่อมาค่ะแล้วก็มีนอกจากมีดาวกระจายแล้วยังมีหมากฮอตไทยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ค่ะอันนี้คือหมากฮอตไทยนะคะ
หมากฮอตไทย
หมากฮอตไทยจะมี2แบบ
จะมี2ขนาดใช่ไหมคะ2 แบบอ๋อมีขนาดอ๋
ขนาดเดียวค่ะแต่สองสีค่ะ
อ2สี โอเค อีกอันนึงของเล่นที่ย้อนวันวานวัยเด็กมากๆเลย นะคะสำหรับวัยเด็กแบบนี้ก็จะมี โดมิโน
โดมิโนนะคะเราจะมีหลายไซส์นะคะ อันนี้ขนาด เล็กค่ะอันนี้ขนาดกลาง แล้วก็มีไซส์
อ๋อกุ้งแอบเห็นมันมีแบบสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมด้วยใช่ไหมคะ โอ้แล้วก็มีแบบอันเล็กอันใหญ่ด้านในก็มีแบบไซส์เล็ก
อันนี้นะคะ ด้านในก็มีค่ะ
ไซส์เล็กแบบว่า มีเห็น
ขนาดนี้
เป็น5แต้ม
ค่ะ
เนาะ 5แต้ม6 แต้ม
แล้วก็จะมีไซส์ใหญ่สุด
ไซส์ใหญ่สุดก็คือมีถึง10แต้มเลยอ๋อ ปกติโดมิโนที่เราเล่นอ่ะมันจะมีถึง9แต้มใช่ไหมคะอันนี้คือ
ใช่ค่ะ 9 แต้มอันนี้มีถึง10แต้มค่ะ
เล่นไปถึง10แต้มเลยก็คือจะเล่นกี่คนก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่
แล้วหลังจากนี้ของเล่นถัดมา มีม้าแข่ง
อันนี้คือม้าแข่งนะคะ
ม้าแข่งนะคะ อันนี้คือม้าแข่งอันแรกก็คือเกมทายใจ เป็น Mastermind นะคะสำหรับใครที่เคยเล่นนะคะก็ดูได้อันข้างบนคือม้าแข่งที่เราเห็นในรูปนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเกมทายใจนะคะ
ค่ะ
ต่อมาอันนี้เลยกุ้งว่าเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยเล่นสำหรับอันนี้ นะคะก็คือเป็น puzzle นั่นเอง ให้พี่เล็กแนะนำ puzzle ที่ร้านหน่อยค่ะว่ามี รูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนบ้างคะ
อันนี้คือ puzzle หัวใจนะคะ มีหลายรูปแบบค่ะ อันนี้ก็คือ
แบบเป็นเหมือนเป็นดาวกระจายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นดาวกระจายค่ะ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อนี่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ
อันนี้เป็น วงกลมค่ะ
อันนี้เป็นรูปไข่ เป็นวงรีหน่อยๆเหมือนรูปไข่นะคะ ถัดมาโห เรียกได้ว่าเกมที่ร้านชาวบางกอกเนี่ยมีแบบเยอะแยะมากมายเลยอันนี้คือยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมยังมีอีกค่ะอย่างที่พี่เล็กถืออยู่อันนี้คือเกม
เกมแมทค่ะ เกมตัวเลข
แมท หรือว่าชื่อภาษาไทยคือเกมตัวเลขนั่นเองนะคะแล้วก็มี
ค่ะ
Putting Game
อันนี้คือพุดดิ้งนะคะ
นี่ ใครเคยเล่นบ้างเอ่ย ใครเคยเล่นอันไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะคะหรือว่าอยากจะเล่นอันไหนก็มาตามหากันได้นะคะที่ร้านชาวบางกอกนะคะ ถัดจากนี้เห็นมีบิงโก อันนี้คืออะไรคะที่ถืออยู่ในมือนี้
อันนี้ตู้ยาจีนค่ะ
ตู้ยาจีนอันนี้คือเป็นลิ้นชักขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เปิดออกมาลักษณะเขาเหมือนตู้ยาจีนเลย
เหมือนตู้ยาค่ะ เราสามารถเอาออกมาแล้วก็หาทางประกอบให้เขาเป็นรูปร่างอย่างเดิม
อ๋อค่ะ เป็นเหมือนแบบประกอบมา ให้เป็นรูปร่างนะคะถัดมาอันนี้ทุกคนเกมงานวัด แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เป็นตัวเลขใช่ไหมคะเราเป็น หลุมๆ
ใช่ค่ะ อันนี้คือเพลงบิงโกค่ะ
คือเกมบิงโกนั่นเองนะคะ ถัดมานอกจากเกมบิงโกแล้วยังจะมีเกม หมากล้อม หมากล้อมหน้าตาเป็นยังไงคะ
อันนี้หมากล้อมนะคะ หรือที่เรียกว่าโถค่ะ
ก็คือจะมี2ตัวสีขาวสีดำนะคะก็เลือกได้
ใช่ค่ะ
ค่ะต่อมาจะเป็นพวก หมากหลุม ให้พี่เล็กแนะนำ มีทั้งแบบว่าจะเป็น
อันนี้คือหมากหลุมนะคะ อันอย่างนี้อันนี้เป็นหมากหลุมที่ใช้ลูกแก้ว
ก็ ค่ะ
เป็นลูกกลมๆนี่คือเป็นลูกแก้วนะคะส่วนอันนี้
จ้ะ
จะเป็นไม้ค่ะ
ไม้เขาเอามาขัดเป็นก้อนกลมๆ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เราจะมี สองไซส์นะคะ
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่
ค่ะ ถัดมาค่ะอุ๊ยอันนี้อะไรเอ่ยหน้าตาเหมือนเกมกีฬาทั่วไปที่เรา เคยเห็น อันนี้
อันนี้คือสนุกนะคะ
อ๋อสนุกเห็นบอกว่า
เราจะมีสองไซส์ค่ะ
มี สองเกรดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือแบบที่เป็น ไม้แท้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีไม้มันจะมี
อีกอันนึงไหนพี่เล็กลองดูด้านหลัง ก็คือสังเกตสีไม้กันนะอาจจะมีกระดาษติดหน่อยแต่ว่าด้าน นี้ก็คือจะเป็นไม้อัดก็คือราคาก็จะถูกลงนิดนึงแต่ว่าถ้าอยากเล่นได้นานๆนะคะก็ซื้อฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้แท้
ไม้
นะและไอ้ตรงตัวที่เป็นขาโต๊ะอะค่ะเขาจะใช้สกรูไม้ขันก็จะอยู่ได้นานนานกว่าไอ้อีกตัวหนึ่งที่เขาใช้กาวติด นะคะ ต่อมาค่ะอันนี้ เป็นเกมปิดตัวเลขหน้าตาเป็นยังไงเอ่ย
อันนี้คือเกมปิดตัวเลขนะคะ
เกมปิดตัวเลขอันนี้จะมี2สี
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มี2ขนาด นะแต่
สามารถเล่นได้
นี้เอาให้ผู้ชมดู นะคะ ตอนที่อันที่พี่เล็กถืออยู่ก็คือเป็นอีกขนาดหนึ่งอันนี้จะเล็กกว่าหน่อยอันนี้ที่กุ้งถืออยู่
ไซส์ แล้วก็จะมี ขนาดเล่นได้สี่คน
แบบที่พี่เล็กถืออยู่คือเล่นได้4คนนะแต่ว่าถ้าแบบเนี้ยจะเล่นได้ครั้งละ1คนเท่านั้นเนาะถ้าอยากเล่นแบบเป็น family เยอะๆนะคะก็ ซื้อแบบ4อันไปเลยไม่ใช่ ซื้อแบบอันที่เล่นได้4คนไปเลยนะคะ นี่แบบนี้ มี4ด้านให้เลือกกัน4คน นะคะ ถัดมาเป็นเกมเซต
อันนี้คือเกมเซตนะคะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่เล็กลองโชว์ให้
มันจะมีหลายๆแบบอยู่ใน กล่องหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ ลองโชว์ให้คุณผู้ชม
อันนี้นะคะหนึ่งเซตจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
อ๋อมาเดี๋ยวกุ้งขอดู
เราสามารถเลือก เล่นได้อะค่ะ
นี่เป็นแบบนี้นะคะ เลือกเล่นได้เลย หมุนไปหมุนมา ตามหาว่า ตัว ข้างในอันนี้ค่ะ จะมีอะไรซ่อนอยู่นะคะ เป็นรูปตัวอะไร มันจะมีด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ด้านหลังเนี้ยค่ะ จะมีตัวแบบพีระมิดต่างๆ โชว์นะคะว่าจะสามารถต่อเป็นตัวอะไรได้บ้าง นี่ อันนี้นะคะก็จะมีได้ถึง10แบบเลย นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากเล่นเป็นแบบอันเดียวอันเดียวก็มีให้เล่นนะ มาเลือกซื้อกันได้แต่ว่า อีกหนึ่งเกมที่แบบ แนะนำเลยว่าเล่นกันแล้วเสียงดังบ้านแตก บ้านแตกมีไหม ก็คืออันนี้เลยค่ะพี่เล็ก
อันนี้คือจังก้านะคะ
จังก้า
ตึกถล่มจังก้าค่ะ
ตึกถล่มจังก้านั่นเอง อันนี้เห็นบอกว่ามีที่ร้านมีกี่แบบ มีกี่
ที่ร้านมีทั้งหมด4ไซส์ค่ะ
นี่ เห็นไหม 4ไซส์ นี่เดี๋ยวกุ้งถือให้ดู อันนี้
อันนี้คือไซส์เล็กค่ะ
พอ ไซส์เล็กนะคะ พออยู่ใกล้กล้องใช่ไหม มันก็จะดูใหญ่แต่จริงๆไซส์เล็กนะคะ นี่
เป็นไซส์ S ค่ะ
ค่ะ
S M L แล้วก็จัมโบ้ค่ะ
นี่ตะกี้ตอนกุ้งเข้ามาคุยกับที่ร้านใช่ไหมคะเขาบอกว่าเวลาลูกค้ามาบอกว่าลูกค้าชอบซื้อแบบไซส์จัมโบ้ไซส์จัมโบ้ ใช่ไหมคะ ลูกค้าบอกว่าเวลาล้มมันจะดังมากเลยเหมือนตึกถล่มจริงๆเลยค่ะ แล้วแบบมันจะเพิ่มอรรถรสในการเล่น ให้คุณ ผู้ฟังนะคะ ได้ลองเล่นกันนะ และอีกอันนึงที่แบบเป็นเกมเหมือนกับ จังก้าเมื่อคู่นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้ค่ะคอนโดนะคะ
เป็นตัวคอนโดนะคะ ก็จะเล่นวิธีการก็คล้ายๆกับ
คล้ายๆกันนะคะ
จังก้านั่นเอง บางคนเรียกจังก้าว่าเป็นคอนโดถล่มนะ แต่อันนี้ก็คือเป็นชื่ออีกอันนึงนะคะ เพราะเป็นคนละเกมกัน นะคะ แล้วนอกจากนี้คือร้านพี่เล็กอ่ะ มีแบบว่าร้านชาวบางกอกมีเครื่องเล่นของเล่น เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอันนี้ด้วย
อันนี้คือ
อีก
กบนะคะ
ได้ยินไหมเอ่ย เป็นของเล่นไม้ที่สามารถทำเสียงได้เหมือนกบเลียนแบบกบนะคะ อันนี้ก็มีให้เลือกนะอ้อกุ้งบอกก่อนว่าที่ร้านตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะคะ เอามาแจ้งพี่เล็กหรือว่าพี่วาลีก็ได้นะคะ ก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 25% ไปเลยนะคะสำหรับใครที่รับชมไลฟ์นี้อยู่อย่าลืมเอาไลฟ์มาโชว์นะคะ แล้วก็ ขอรับส่วนลดจากพี่เขาได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะสำหรับของเล่นเด็กๆนะ จริงๆอันนี้ก็คือเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ให้กับในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะพี่เล็ก
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้เห็นแอบเห็นตุ๊กตาสีสันสดใสพี่เล็กแนะนำหน่อยค่ะ
อันนี้จะสำหรับหนูๆทั้งหลายนะคะ เป็น puzzle เด็กนะคะ
อ่า
จะมีรูปร่างหลาย ๆ อย่าง มีปู มีม้า มีเครื่องบิน
มีปูมีม้ามีเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
ก็คือเอาไว้แบบพ่อแม่เอาไว้เล่นกับลูกๆก็ได้
ลูกๆค่ะสามารถชวนหนูๆเล่นได้ค่ะ เป็นเกมฝึกสมองอย่างหนึ่งอะค่ะ
ค่ะแล้วก็ก่อนจะจบไลฟ์นี้นะคะต้องขอบอกว่านอกจากของเล่นที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะคะร้านชาวบางกอกยังมีของฝากของที่ระลึกต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพวงกุญแจรถตุ๊กตุ๊กนี่อย่างเราเห็นอันนี้รถตุ๊กตุ๊กมีแบบหลายคันเลยนะคะมีจานมีพวงกุญแจมีหัวโขนนะคะสำหรับใครที่ต้องการซื้อของ ฝาก เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะคะก็มาดูได้ที่ร้านวาลีแล้วข้างบนก็จะมีกรอบรูปนะคะเดี๋ยวอันนี้ให้พี่เล็กชี้ไปที่กรอบรูป นี่ด้านในจริงๆร้านข้างในยังมีของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะที่แบบ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวกุ้งพาไป คร่าวๆก่อน นี่ค่ะ กรอบรูปนะคะก็ใครสนใจมา ชมมาเลือกซื้อมาดูกันได้นะคะ มีพวกจานชามด้วยค่ะแล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะก็ ขอ ฝากกัน ไว้นะคะว่าที่ JJ Mall นะคะเปิดให้บริการทุกวัน นะคะสำหรับใครที่ชมไลฟ์นี้อยู่นะคะแล้วก็เอาไลฟ์นี้ไปแชร์สามารถรับเจลแอลกอฮอล์ฟรีสเปรย์แอลกอฮอล์ฟรีนะคะได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น1ค่ะแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าครบ800 บาทนะคะก็สามารถรับส่วน เอาบัตรจอดรถไปสแกนจอดรถฟรีได้3ชั่วโมงค่ะสำหรับช่วงถัดไปจะมีอะไรน่าสนใจก็อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ก็พี่เล็กก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาอุดหนุนกันนะคะ
อ๋อย้ำอีกทีหนึ่งก่อนไปที่ร้าน อะไรร้านชาวบางกอกนะคะห้อง
ชาวบางกอกค่ะ
G77A และ G24 จะอยู่ชั้นใต้ดินนะคะติดกับเซเว่นเซนนั่นเอง อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ